นาทีนี้เรียกว่ากระแสปังแบบดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วกับละครสุดร้อนแรงแห่งปี เกมรักทรยศ ด้วยฝีมือการแสดงของเหล่าตัวพ่อตัวแม่วงการบันเทิง กวาดเรตติ้งอย่างถล่มทลาย งานนี้ทำเอาปลื้มปริ่มกันทั่วหน้ารติวรรณ ธนาธรรมโรจน์และฐิติสุทธิกุลพานิชผู้บริหารค่ายผู้ผลิตจูนายเลยจัดงานเลี้ยงฉลองเรตติ้งพร้อมกับเลี้ยงปิดกล้องขอบคุณนักแสดงและทีมงานที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับละครเรื่องนี้จนได้กระแสตอบรับที่ดีที่ร้านบลูริสต้าคาเฟ่ย่านสุขาภิบาลสองบรรยากาศภายในงานสุดคึกคักเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารช่องสามคุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์มาร่วมงานด้วยและเหล่านักแสดงต่างก็ตบเท้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่งอาทิแอน ทองประสมอนันดาเอเวอริงแฮมแพทริเซียธัญชนกกูดจีสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรแม็กณัฐพัฒน์นิ่มจิรวัฒน์มากิมาชิดาสุทธิกุลพานิชอันดากุลธีรายอดช่างน้ำหนึ่งสุทธิเดชานัยเพทายพลอยมีค่าและแพรวหัสยาอิสริยเสรีกูลร่วมด้วยสองผู้กำกับคนเก่งก้าววิรดาคูหาวันและเอื้อบุญญาอริยศรีวัฒนานั่งชมละครร่วมกันแบบสดๆกับตอนสิบที่ดูเดือดถึงเลือดกันเลยทีเดียวสร้างความสนุกสนานและเป็นกันเองอย่างสุดๆแถมยังจับรางวัลมอบโชคให้กับทีมงานได้เป็นขวัญกำลังใจในการทำงานทำเอาทีมงานยิ้มแก้มปริหายเหนื่อยกันไปเป็นแถวส่งท้ายความสนุกสุดเซอร์ไพรส์จากเพียวเอกพันธ์วรรณสุทธิ์เพียวเดอะวอยซ์กับเพลงตื่นมาพรุ่งนี้ต้องหายใจอยู่บนโลกนี้ให้ได้เพลงประกอบละครเกมรักทรยศที่สุดไพเราะแสนประทับใจ เรียกได้ว่าคนได้ฟังหูเคลือบทองคำกันเลยทีเดียวติดตามละครเกมรักทรยศ The Betrayal ได้ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องสามดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus